กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ True Insider นะครับ คุณผู้ชมครับถ้านึกย้อนเวลาไปเนี่ยไม่ว่าจะนึกย้อนไปไกลแค่ไหนนะครับ ก็จะได้มีโอกาสนะฮะสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องราวของภาพยนตร์ที่นำเสนอเกี่ยวกับแง่มุมของชีวิตนักเรียน กระโปรงบานขาสั้นมาตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ หลาย ๆ เรื่องนะครับที่นำเสนอด้วยรูปแบบที่น่าสนใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย วันนี้รายการ True Insider จึงได้ไปรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับว่าแต่ละเรื่องนั้นมีอะไรบ้าง เชิญขยายเลยครับ
พูดถึงภาพยนตร์เกี่ยวกับชีวิตวัยเรียนในไทยคงเริ่มกระแสความฮอตของหนังแนวนี้ประมาณยุค 90 ค่ะ ซึ่งในยุคนั้นก็มีหนังดังๆออกมาให้เราได้เสพกันหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ กระโปรงบานขาสั้น หรืออันหนึ่งคิดถึงพอสังเขป ซึ่งนอกจากความสนุกแล้ว แต่ละเรื่องก็ยังดันให้เหล่านักแสดงหน้าใหม่ได้แจ้งเกิดในวงการบันเทิงอีกด้วย และหลังจากยุคนั้นวงการภาพยนตร์ได้ผลิตภาพยนตร์นักเรียนขาสั้นเรื่องไหนออกมาก่อกระแสอีกบ้าง เรารวบรวมมาให้ดูกันค่ะ
เจี๊ยบตื่นได้แล้วจะนอนไปถึงไหน
เริ่มกันด้วยเรื่องแฟนฉันภาพยนตร์น่ารักที่จะพาคุณย้อนวัยรำลึกความหลังในช่วงประถมทำให้คุณได้อิน ได้ยิ้ม ได้ฮาและซึ้งไปกับเรื่องราววัยเด็กแบบครบรสซึ่งเมื่อภาพยนตร์ออกฉายก็ทำรายได้สูงถึง 137 ล้านบาท ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในปีนั้นค่ะ และเพราะความสำเร็จบวกกับความคลาสสิกของภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ล่าสุดแฟนฉันเตรียมขึ้นทะเบียนถูกยกให้เป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติเร็วๆนี้ด้วยล่ะค่ะ
แต่พี่ต้องเป็นแม่นะ
ให้งั้นหนูขอเป็นแม่ด้วย
นี่เงาะที่ไหนเขามีแม่กันสองคนน่ะ
ไม่เป็นไรหนูเป็นแมวน้อยก็ได้
ถ้าบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม
และถ้าขยับวัยขึ้นมาอีกนิดค่ะในช่วงวัยมัธยมหลายคนคงอินกับความดราม่าที่มาพร้อมความสนุกแบบอัดแน่นของภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยาม
มันอาจไม่เพราะไม่ซึ้ง ไม่สวย
ซึ่งเรื่องนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องความดราม่าเกี่ยวกับครอบครัว ความรัก
ถ้าไม่รักก็เขียนไม่ได้
ที่สำคัญก็เน้นที่ความสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนที่ทำได้ลงตัวมากๆเลยทีเดียว ซึ่งความสมบูรณ์ของเนื้อหาที่ถ่ายทอดผ่านตัวละครทุกตัวได้อย่างไม่มีที่ติ จึงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถคว้ารางวัลใหญ่จากหลายสาขา รวมถึงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากงานสุพรรณหงส์อีกด้วยค่ะ
พัน มันอาจจะโดนใจ แต่ก็มีความหมายมันเหมือนกัน
ส่วนภาพยนตร์ที่บอกเล่าเรื่องราวของช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเด็กมัธยมปลายได้ชัดเจนที่สุด คงต้องยกให้เรื่อง Final Score 365 วัน ตามติดชีวิตเด็กเอ็น ซึ่งเรื่องนี้เชื่อว่าคนที่ได้ดูจะต้องรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นหนึ่งในตัวละครแน่ๆค่ะ เพราะการดำเนินเรื่องแบบเรียลิตี้ของเด็กม.ปลายทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความสนุกในช่วงวัยเรียน และความกดดันในการเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง จึงทำให้เรื่องนี้ถือเป็นภาพยนตร์วัยรุ่นที่สะท้อนชีวิตเด็กม.ปลายได้เห็นภาพที่สุดนั่นเอง และปิดท้ายกันด้วยภาพยนตร์แฟรนไชส์กับม.6/5 ปากหมาท้าผี ภาพยนตร์ของเหล่านักเรียนขาสั้น ที่แม้ว่าไม่ได้เน้นหนักไปที่ความฝันของนักเรียนมัธยมสักเท่าไหร่ แต่เขาจับเอาความคึกคะนองของวัยนั้นมาถ่ายทอด บวกกับความฮาและความสยอง ที่ทำให้เกิดความสนุกแบบเกรียนๆในสไตล์พจน์อานนท์ซึ่งนอกจากจะทำให้เราท้องแข็งไปกับมุกฮาๆแล้ว หนังเรื่องนี้ยังพูดถึงมิตรภาพ ความรัก ความห่วงใยของความเป็นเพื่อน ที่ทำให้เราได้อินกันด้วยล่ะค่ะ
แล้วมึงอ่ะได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ 0.58 เว้ย ไม่ต่างกัน พวกมึงไปอยู่กับกูกันเถอะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์นักเรียนขาสั้นที่เรารวบรวมมาให้ได้ดูกัน ซึ่งแต่ละเรื่องได้สะท้อนแง่มุมมองของวัยรุ่นในแต่ละยุคสมัยได้เป็นอย่างดี และณตอนนี้วงการภาพยนตร์ไทย หรือซีรีส์ได้วนกลับมาฮิตซ้ำอีกครั้ง กับเหล่าชีวิตนักเรียนขาสั้น และมีแทบจะครบทุกรสชาติค่ะ แต่ละเรื่องก็มีข้อคิดดีๆ ให้ได้เสพ และเอาไปใช้ในชีวิตจริงค่ะ